สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก 77 นะครับหากใครสนใจไปลุยได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลาตี 3ตรงคืนนี้นะครับลาลิก้าสเปนให้เชียร์ทีมอย่างกีโรนาทีมรองจ่าฝูงไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างแอตเลติกบิลเบาทีมอันดับที่ 6 ของตารางครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างกีโรนานะครับผลงาน 6 นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งทั้ง 6 เกมรวดเลยครับฟอร์มการเล่นโคตรดีสุดยอดมากๆครับวันนี้นะครับตัวหลักๆที่จะลงเล่นครับจะนำทัพโดยวิกเตอร์ไทการคอฟครับมีนักเตะอย่างอาเต็มด็อบบีครับแล้วก็อีวานมาตินจะเป็น3ประสานในเกมรุกครับมิดฟิลด์แดนกลางครับอเล็กกาเซียยอนเกลเอเรรานะครับแล้วก็เกมรับนำทัพโดยดาลีบลินและผู้รักษาประตูจะเป็นเปาโลกาซานิกาชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับสำหรับทีมอย่างกีโรนานะครับไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมตอนนี้อยู่หัวตารางของลาลิกาสเปนครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างแอตเลติกบิลบาวนะครับซึ่ง 6 นัดหลังสุดในการลงเล่นฟอร์มค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับชนะคู่แข่งไป 4 นัดเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าย้อนกลับไปดูสถิติในการออกไปเยือนครับ4 เกมหลังสุดของบิลบาวผลงานในการออกไปเยือนไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับชนะคู่แข่งไป 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 เกมวันนี้ตัวหลักๆนะครับอย่างพวกคู่พี่น้องวิลเลียมนะครับคอยอันซานเซตกูรูเซต้าก็จะเป็นหน้าตัวเป้านะครับก็จะลงเล่นได้เป็นนักเตะแกนหลักให้กับบิลเบานะครับคู่นี้วัดฟอร์มการเล่นกันแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าทีมอย่างกิโรนาวันนี้ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับผลงานชนะรวดๆมารัวๆหลายเกมแล้วนะครับเล่นในบ้านเกมนี้น่าจะพลาดยากแหละครับส่วนบิลเบาผลงานออกไปเยือนไม่ค่อยดีดังนั้นคู่นี้นะครับเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างกิโรนาไปดีกว่านะครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์ครับในเวลาตี 3ตรงเกมพรีเมียร์ลีกครับให้เชียร์ทีมอย่างวูฟแฮมตันไปได้เลยนะครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างฟูแล่มนะครับที่คาเวนคอตเทจสำหรับคู่นี้นะครับทีมอย่างวูฟแฮมตัน6นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไป3นัดเสมอไป2แล้วก็แพ้คู่แข่งแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มโดยรวมค่อนข้างลงตัวนะครับวันนี้ตัวหลักๆจะนำทัพโดยวางฮีชานครับมาเตอุสกุนยาแดนกลางจะมีพวกจาวโกเมสมาริโอเลมีน่านะครับวิงแบ็กสองข้างจะเป็นอัตนูรีกับเนลสันเซเมโดเกมรับนำทัพโดยแม็กคิวแมนนะครับวันนี้นะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างฟูแล่มซึ่ง6เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่ง2นัดเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป3เกมครับเล่นในเกมลีกครับไม่ชนะคู่แข่งมา4เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็เป็นการแพ้คู่แข่งไปถึง3นัดด้วยผลงานช่วงหลังในเกมพรีเมียร์ลีกไม่ดีเอาซะเลยนะครับวันนี้นะครับตัวหลักๆของฟูแล่มครับนำทัพโดยลาอูคิมิเนสครับวิลเลียนโคโดวาลิสครับอันเดสเบเรล่าจะเป็น4ประสานในเกมรุกครับคู่นี้ย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ย้อนหลัง6เกมหลังสุดที่เจอกันปรากฏว่าวูฟแฮมตันไม่แพ้กับฟูแล่มเลยนะครับดังนั้นดูจากฟอร์มโดยรวมแล้วนะครับสถิติ Head to Head ต่างๆเกมนี้วูฟดูดีกว่าบุกไปเยือนจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นหนึ่งหน้าชนะได้คู่นี้เชียร์วูฟแฮมตันไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่ที่ 3 ที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในเวลา 2:45 นาทีเกมลีกเดอร์ฝรั่งเศสครับให้เชียร์ทีมอย่างอองเช่ทีมรองจ่าฝูงไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างกองทีมอันดับที่ 13 ของตารางนะครับสำหรับทีมอย่างอองเช่นะครับ9นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไป 7 นัดเสมอไป 1 แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับและทีเด็ดของพวกเขานะครับช่วงหลังอยู่ตรงที่เกมในบ้านเลยครับ5 นัดหลังสุดเล่นในบ้านตัวเองนะครับชนะคู่แข่งรวดทั้ง 5 เกม แล้วก็ชนะด้วยสกอร์เดียวกันด้วยนะครับ2-0 5 นัดติดต่อกันนะครับเรียกได้ว่า 5 เกมหลังสุดเล่นในบ้านตัวเองยิงคู่แข่งไป 10 ลูก และก็ไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยแม้แต่ลูกเดียวครับเล่นในบ้านเชื่อใจได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างกองซึ่งผลงานช่วงหลังไม่ดีซะเลยครับ12 นัดหลังสุดในการลงเล่นนะครับชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกทีมเจ้าบ้านอย่างอองเช่ดูดีกว่าเชื่อว่าเกมนี้ 3 แต้มจะเก็บได้แหละครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับไล่มาตี 3ตรงครับลาลิก้าสเปนเชียร์กิโรนานะครับตี 3ตรงเกมพรีเมียร์ลีกเชียร์วูฟแฮมตันตี 2:45 อีก1คู่ลีกเดอร์ฝรั่งเศสครับให้เชียร์ทีมอย่างอองเช่ไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ